มินานสการินา ตังสังฆังอภิปุจยา มา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มะยังพันเตติสรณีนะสหทังกสมนากตังพุทธปัญญตังอุโปสตังสิรังยาจามา ทุติยัมปีมะยังพันเตติสรณีนะสหทังกสมนากตังพุทธปัญญตังอุโปสตังสิรังยาจามาตติยัมปีมะยังพันเต ติสรณีนะสห อัตตังกาสมนาคตังพุทธปัญญตังอุโปสตังสิรังยาจา มา
สีลังนี่ละ ฮะ ไปท่านหอดสิเลปัจจยาละ ยาจามะแปลว่า จักเอานั่นเลยนี้ หน่อยหนึ่งบอกอีมานิแปลว่า บัดนั้นบัดสุดท้ายบัดยาจามะแปลว่า จะยาแล้ว คำศัพท์มาข่านี่ฟังยาเนี่ย วันนี้ ไปงานดำ อำเภอ โพนทอง พ่อของคุณครู ไปแล้วก็เออ อยู่สิเลยก็ดำหมด หมดเวลา นะหมู่เจ้าทั้งหลายก็คือเดี๋ยวเนอะ นะมีว่าเพิ่มมีว่าอยู่สิเลยก็ตาม หมดเวลามาดำหมด ดำเพราะเผลอเขาเป็นเผลอเขาห้องห้องงานดำ ตายแล้วคือละมืดตึ๊บเลยเด้ สลาบุคาขึ้นเด้ จักละไปทางเลยจักละอยู่นั่นเลยจักละกินเอาเลยโอ้ยขังเด้ โอ้ย ผู้ค้าสิมีจะตายแล้ว เห็นเลอละมีตาย อาจารย์ เห็นเลอขน้อยยังละมีตาย ตายละขังเดี๋ยวจะละไปทางเลย คือละมืดตึ๊บบาทเดียวแล้วเลย จักแล้วว่ะ ผู้ค้าก็มีเคยตายคือเดียวแล้วว่ะ จักละเบาะนะเลยจักละเว้านะเลย ชื่อแต่คำพระพุทธเจ้าว่าไว้ พระพุทธเจ้าว่าไว้ว่า ปุญญานิปรโลกสมิง บุคคลผู้อยู่ในปรโลก บุคคลผู้อยู่ในปรภพ บุญเป็นแสงสว่าง บุญเป็นเครื่องนำทาง บุญเป็นเครื่องปรุงบุญเป็นเครื่องแต่ง บุญเป็นอาหารบุญเป็นผ้านุ่งบุญเป็นผ้าห่ม บุญเป็นที่รับบุญเป็นที่นอนบุญเป็นอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณ คิดใดอย่างเดียว เออกูต้องเอ็ดบุญเฮ้ย ตื่นเช้ามา น่าลืมตางัวเงี้ยโอ้ยมีตายแล้วเว้ย พุทโธทันทีเลยนะพุทโธหนึ่งพุทโธสอง ลุกไป ย่างไปเฮาห้องน้ำกับพุทโธสามพุทโธสี่ นั่งอยู่กับพุทโธห้าพุทโธหก ยาทางก้นก็กระลากออกตามปกติ ลุกมา ล้างหน้าแปรงฟันพุทโธพุทโธย่างออกบิณฑบาตกับพุทโธพุทโธ นับไปตั้งแต่ตื่นขึ้นมานะจนหอดขณะนี้ ได้พุทโธไปหลายพันแล้ว โอ้ยได้กำไรแล้ววันนี้ นะอันนี้เป็นห้องว่าคบหาบัณฑิต ฟังหัวเจอเจ้าของ กระทำไว้ให้ดีกระทำไว้ให้ชอบ ประพฤติปฏิบัติธรรมให้เหมาะให้ควร แก่บทบาทฐานฐานะหน้าที่เวลำเวลา แต่ผู้ข้าตั้งเจอในนี้นะ หมู่เจ้า ตั้งเจอเลยมีหูจักนะไม่ทันได้ถามนายยันละถามเบิ่งอ้าวลุงวิน ตื่นขึ้นมาแต่เช้ามาได้สักพุทโธแล้ว เอามาคะตื่นเช้ามาได้ทะเลแล้ว เอายาแพงตื่นเช้ามากลมเงาะกลมงอม ได้ทะเลแล้ว พวกข้าว่าโอ้ยเอเดเผือเดมันยางหยะนั่น ก็ยืดให้มันตรงๆได้ นะโอ้ยอาจารย์ก็เท่าแล้วยังหูจักเท่าอ่ะ <laughs> สังขารเป็นอันนั้น พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า หนึ่งการคบหาบัณฑิตนักปราชญ์ สองการฟังธรรมคำ ของบัณฑิตนักปราชญ์ สามการประพฤติปฏิบัติกระทำไว้ให้เหมาะให้ควร แก่ฐานฐานะของตน สี่ปฏิบัติธรรมน้อยคล้อยตามธรรมใหญ่ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม อันนี้เป็นหน้าที่ ของพุทธศาสนิกชน ผู้ข้าก็ตื่นเช้ามาก็คบพุทโธ ฟังเสียงหัวเจอเจ้าของ ฟังเสียงพุทโธ นะประพฤติปฏิบัตินับพุทโธนะให้ได้เกินอายุอย่างละกินข้าว นะมื้อเลิกก็ตามถ้าไม่ได้ท่านได้พุทโธเท่ากับอายุ เรามีกินข้าวเรามีกินน้ำนะเป็นอย่างนั้นบังคับเจ้าของ ในบรรทว่าชีวิตเฮาเป็นธรรมะน้อยสังขารทั้งหลายเป็นธรรมะน้อย คืบคลานเข้าไปหาความมืดความดำ นะถ้าหมู่เจ้าทั้งหลาย นะถ้า นะรักษาเจ้าของได้ นะอย่างลุงแลอย่างลุงตาบเนี่ยโอ้ย สุดยอดละ นะญาติโยมมาวัดนี่ผู้นึงละ นะที่ว่างเจอได้นะไปสู่ปรภพปรโลกแล้วโอ้ย ถ้าได้อย่างลุงแลเนี่ยนะอันนี้เท่าที่นะอยู่ใกล้นะใกล้ๆเฮานี่นะผู้ข้ากล้ารับรองเลย ว่าสบายนะรักษาเจ้าของได้ บุญคุ้มปีกคุ้มห่างนะหมู่เจ้าทั้งหลายตั้งใจเน้อ ฝักใฝ่ คิดอ่าน ในเจ้าของให้ดีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุ ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
นาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
นาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมานังนิธิตัง
อามะพันต
ปิาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ผู้ที่สมาทานศีลห้าให้ว่ากาเม อพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรหมจาริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โอ สาวาทานเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปามาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรามิรยมัชฌะปมาทัฏฐานัง เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ผู้ที่สมาทานศีลห้าให้ว่าแต่เพียงเท่านี้ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการปุชนังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาชคีตวาทิตวิสุกดาสนะมาลาคันธาวิเลปานะธารานะมันดานะวิภูสนทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นันจะขีตาวานทิตาวิสุงกานันสนัง มาลาคันธาวิเรบานาธารณมันดานาวิภูสนัตตานัง เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาชยนะมหาชยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมังอัฏฐังคา
หิมังอทังคา
สมนาคตัง
สมนาคตัง
พุทธปัญญตัง
พุทธาปัญญตัง
อุโปสถัง
อุโปสตัง
อิมันจรติง
อิมันจรติง
อิมันจดิวสัง
อิมันจทิวสัง
สัมมาเดวะ
สัมมาเทวะ
อภิรักขิตุง
อะภิรักขิตุง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสมาทาน
ขอสมทาน
ซึ่งอุโบสถศีล
ซึ่งอุโบสถศีล
ที่พระพุทธเจ้า
ที่พระพุทธเจ้า
ได้ทรงบัญญัติไว้
ได้ทรงบัญญัติไว้
อันประกอบไปด้วย
อันประกอบไปด้วย
องค์แปดประการ
องค์แปดประการ
ดังที่สมาทานแล้วนี
ดังที่ได้สมทานมาแล้วนี้
้ เพื่อจะรักษาไว้ให้ด
เพื่อีจะรักษาไว้ให้ดี
ให้บริสุทธิ์
ให้บริสุทธิ์
ให้บริบูรณ์
ให้บริบูรณ์
สิ้นวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง
สิ้นวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง
ณเพลาวันนี
ณ
้
เวลาวันนี้
ด้วยผลบุญอันนี
ด้วยผ้ลบุญอันนี้
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้รักษา
ได้รักษา
จงเป็นนิสัย
จงเป็นนิสัย
เป็นปัจจัย
เป็นปัจจัย
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
แห่งข้าพเจ้าเถิ
แห่งข้าพเจ้าเทิน
ด อิมานิอัฏฐสิกขาปดานิอัจเชกังรตินติวังอุโปสถะศิลวเสนะสาธุกังรคิตบานี
อามะพันเต
สิเลนะสุขติยันติสิเลนะโภคสัมปดาสิเลนะนิพุติยันติตัสสมะสิรังวิโสทะเย
สาธุต่อไปกล่าวคำถวายทานนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวรานิ สีลวันตัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สีลวันโต อิมานิ ภัตตานิ สะปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ ขอท่านผู้เจริญจงรับ ท่านรับแล้ว เพื่อให้เป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดกาลละนานเทอญ
สาธุ เอาเต็มตัวรับพร ปฏิโมกข์วันไหน วันนี้ ฮะ ไม่รายงานแต่วันนี้ อืม โอ้ย เสา สาย นะลืมเบิ่งเวลา ลืมเบิ่งปฏิทิน เอาเต็มตัวรับพรให้เป็นบุญเป็นกุศล วันนี้วันพระวันปฏิโมกข์ คณะศิษยานุศิษย์ ในพระคุณเจ้าหลวงปู่ชามหาปุญโญน้อมถวายภัตตาหารวันข้าวจากครอบครัวคุณมาลีกลีบบัว ขอถวายภัตตาหารเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเป็นปฏิทานมัยแก่บุพการีญาติพี่น้องผู้มีพระคุณสรรพสัตว์ที่เคยล่วงเกินกันมา ทุกภพทุกชาติขอน้อมถวายทุกทุกวันพระ ตลอดทั้งเดือนและตลอดทั้งพรรษานี้ครอบครัวคุณสุกัญญา ยั่งยืนพร้อมบุตรธิดา ขอน้อมถวายภัตตาหารวันคราวในวันพระทุกๆวันพระตลอดทั้งเดือนและตลอดทั้งพรรษานี้ด้วยเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลแด่คุณพ่อสงัด จันแก้วคุณแม่บุญสมคุณป้าสมศรี สุวรรณปานคุณปู่บำเพ็ญคุณย่าทิพย์สมบัติยั่งยืนนะก็ขออนุโมทนานะให้เป็นบุญเป็นกุศล นะเป็นคุณงามความดีนะได้ได้ตั้งใจ นะในส่วนนั้นนะพร้อมกันนี้ นะครอบครัวนะชินกังสดาลนะขอน้อมถวาย นะรูปหล่อนะขององค์หลวงปู่นะเพื่อเป็น อาจาริยบูชานะก็ขออนุโมทนา ให้เป็นบุญเป็นกุศลอย่าลืมเน้อนะวันนี้กิจกรรม ลานวัดลานธรรม นะเวลา สิบหก นาฬิกา นะเป็นต้นไป นะกิจกรรมลานวัดลานธรรมหนึ่งชั่วโมงนะแม่ขาวนางชีนะขึ้นมารวมนะนะเป็นครั้งสุดท้ายนะในปีนี้ นะก็จะไปต่อเอาเดือน เดือนตุลา นะเดือนตุลาปลายเดือนนะกิจกรรมลานวัดลานธรรมนะฟังธรรมในลานวัด นะก็ เป็นครั้งสุดท้ายนะสามเดือนในช่วงพรรษาก็งดกิจกรรมนะก็เป็นปีละเก้าครั้ง นะเก้าเดือนเดือนเดือนละหนึ่งครั้งนะวันนี้ที่ศาลานี่นะนะถ้าไปนั่งที่สวนป่านะเดี๋ยวยุงกัดลูกหลานเขานะเพื่อเป็นทุกข์เป็นโทษขึ้นมานะใครเลือดออกหรือยุงลาย นะเป็นอะไรมาก็ไม่ไม่ได้นะก็มานั่งในศาลา นะให้เรียบร้อยนะแล้วก็ วันนี้นะปาฏิโมกข์ด้วยนะกิจกรรม นะปลูกต้นไม้นะของเด็กนักเรียนด้วยก็ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวแบ่งเวลาได้นะเวลาสำหรับ นะการดำเนินชีวิต มันมีน้อยมากนะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะถ้ามีการมีงานมีกิจ มีธุระเยอะแยะมากหลายนะเราก็จะ ไม่มีเวลา นะยิ่งเอาเวลาเป็นเวลาตาย นะมาสมทบร่วมด้วยนี่ยิ่งไม่มีเวลานะฉะนั้นเมื่อใดที่ นะที่ท่านทั้งหลายมีเวลานะมีใจมีศรัทธา นะก็ให้ฟัง ให้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะให้ฟังพระธรรมให้ฟังธรรมะ นะให้ฟังหัวใจนะของการ นะละคลายในวางนะเพื่อไม่ยึดไม่ติด นะคำว่ายึดคำว่าติดเนี่ยเรายึดมาเราติดมานะตั้งแต่อายุ อย่างน้อยๆแวะแวะแวะ นะแม่วิ่งใส่ เราก็ยึดแล้วเราต้องเอาเสียงร้องไห้นะเพื่อเรียกคุณแม่นะแวะแวะแวะ นะพ่อวิ่งใส่เราก็ยึดติดแล้วว่าเราต้องใช้เสียงนี้ นะเพื่อให้พ่อวิ่งมาหาเพื่อให้แม่วิ่งมาหาเห็นไหมมันเรียนรู้เฉพาะชีวิตนี้นะเรียนรู้ในการยึดการถือเลย นะขาดหลาดออกมาแว่แว่แง่แง่ไปมันยึดติดเลย ว่านี่แหละนะประกาศการเกิดแล้วนะข้าเป็นใหญ่ที่สุดแล้ว ในชีวิตของข้านะนึกได้แค่นั้นแวะแง่แง่นะจากนั้นมาก็พ่อนะเคี้ยวข้าวป้อนนะหมกใส่ใบตอง นะหมกใส่ใบเป้านะหมกใส่ใบตองเลียงท้องอืดหมกใส่ไม่เป้าเออดีหน่อย นะหมกใส่ใบกล้วยก็กล้วยผิดแต่นั่นก็ท้องอืดท้องเสียขึ้นอีกดังนั้นกว่าจะเติบกว่าจะใหญ่ นะมาได้ทุกวันนี้มีเวลานะให้ฟังเสียงหัวใจ ของตัวเองนะต้องการสิ่งใด เลือกสิ่งใดหาสิ่งใดนะแล้วก็ฟังนะข้อคิดข้อธรรมะ นะทั้งในใจตนทั้งนะจากคำของครูบาอาจารย์นะจากนั้นก็ฟังหัวใจที่เคยผูกเคยมัดเคยยึดเคยติด ละคลายนายวางนะเพิกถอนปล่อยวางอุเบกขานะได้มากได้น้อยเท่าใดบ้างละ นะก็ไม่ได้ หมายให้ท่านทั้งหลายละทั้งหมดวางทั้งหมดนะนะวางบ้างละบ้าง วันศีลละวันพระเว้นวันศีลละวันพระคลำนะวัน นะ ศีลคลำวันธรรมเว้นนะก็เลือกทำ นะการเลือกทำนั่นแหละนะชื่อว่าเป็นการผ่อนปรนนะความยึดติดถือมั่นนะอย่าไปยึดติดถือมั่นเกินมากเกินไป นะก็เอาแต่พอดีพองามนะในตัวเจ้าของให้เป็นให้ได้นะแล้วงานบุญอีกวันพรุ่งนี้นะตักบาตรที่โรงเรียนนะทำบุญอุทิศถึงคุณครู ครูใหญ่นะ อาจารย์ใหญ่แล้วก็มาผู้อำนวยการตายกันไป นะผู้มีอุปการะคุณ นะก็ถือเป็นบุญชุมชนนะร่วมกันบ้านวัดโรงเรียนพรุ่งนี้กิจกรรม นะที่โรงเรียนนะแล้วก็นะบ่ายนะก็กิจกรรมนะในในในส่วนของโรงเรียนด้วยนะ นะก็คนนั่นแหละรักษาคนนะก็คนนี้แหละทำลายคนนะคนที่สมัครสมานสามัคคีนะกับศรัทธาสาธุญาติโยมนะก็คอยแนะคอยนำนะคอยกระแนะกระแหนเล็กๆน้อยๆ นะเพื่อให้ได้ข้อคิดข้ออ่านนะคอยให้การแนะนำพร่ำสอนเหมือนท่านทั้งหลาย นะยินดีพอใจกับผู้ข้า นะก็มาพยายามละนะพยายามฝึกพยายามฝนพยายามเบื่อพยายามหน่ายพยายามคลายนะพยายามบำเพ็ญนะถ้านะไม่ยินดีต่อกันนะไม่มีใจต่อกันไม่เชื่อมจิตคล้องใจต่อกันแล้วความดีไม่เกิดนะเมื่อมันคล้องกันแล้วก็ให้ตั้งใจนะประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญในตนของตนให้ให้ดีให้งามละละเองเว้นเว้นเองนะบำเพ็ญบำเพ็ญเอง นะก็ นะเป็นวันแห่งสตินะวันนี้นะเป็นวันแห่งการรักษาใจให้ดีๆนะเป็นวันสำหรับวางใจให้สุขให้สงบให้ได้ประโยชน์ให้ได้ผลนะคือวันพระคือวันอุโบสถ นะคือวันศีล ของศรัทธาญาติโยมนะก็เป็นวันที่ นะจะต้องตั้งสตินะเพื่อรักษาจิตใจให้ดีงามเพื่อวางใจให้สุขให้สงบ นะก็คิดดีก็มีความสุขนะคิดสนุกก็มีความ นะสบายสบายเพลิดเพลิน นะคิดโปร่งนะใจก็สบายนะคิดเบื่อหน่ายคลายวางใจก็อิสระโล่งโปร่งนะก็ให้คิดให้เป็นบุญแล้วเราจะได้ทำบุญด้วยดีนะถ้าคิดเอาบาปคิดบำเพ็ญบาปบาปไม่ต้องทำก็เป็นบาปแต่คิดแล้วล่ะนะนั่นก็ให้ฝักใฝ่ตั้งใจนะทนุถนอมนะอีก นะวันพระนี้จบนะวันพระหน้าสิบห้าวัน ก็ปวารณานะอธิษฐานพรรษาไม่ใช่ปวารณา นะก็อยู่จำพรรษานะก็ประพฤติปฏิบัตินะญาติโยมก็เตรียมการเตรียมใจ นะอย่าให้ขาดเลยนะวันศีลนะธุระปะปังจริงๆนะไม่เป็นไม่ตายไม่ไปหาหมอไม่ไม่อยากให้ขาดนะก็พยายามฝึก นะใจของเราไว้เวลามันน้อยนะสรุปแล้วก็คือพูดถึงเรื่อง กาลเวลานะธรรมะกาลเทศะนะตัวท่านทั้งหลายพร้อมหมดแล้วล่ะนะก็คือเวลาเท่านี้แหละเราให้ปันให้แบ่งกับตัวเองไหมนะก็ตั้งใจให้ดีนะวันศีลละวันพระวางนี่คือหัวใจของพวกเรานะผู้ประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญตนนะดังที่พูดแต่แรกนั่นแหละให้คบหาเจ้าของให้ได้ให้ฟังเสียงหัวใจ ของตัวเองให้ได้ให้ปฏิบัตินะเพื่อวางจิตวางใจในตัวของตัวประพฤติไว้กระทำไว้ให้ดีนะแล้วก็นึกถึงว่าโอ้ชีวิตเรายังไม่ดับไม่วางเรายังได้มีเวลานะประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญนะก็ให้ตั้งใจให้ใส่ใจให้ดีให้งามเอาตั้งใจจะได้อนุโมทนาให้พรนะเป็นบุญเป็นกุศล ตามความตั้งใจนั้นๆของท่านทุกๆคน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสมิชตุสเปปุเรนตุสังกปา จันโดปนระโสยธามานิโชติระโส ยธา มินิโย วิวันชานุสะ ปะโลโก วินาสตุมาเตมวะ วานรายโยสุขีดิงายุ อามิวานานาสิ เรสานิจังวุ อามชายโนชาตาร ธรรม วันดาติอายุวันโนสุขัง อา ละอัง อายุโดบระโดทิโร วานาโดมดิปานโด โส คาชตาตเมดาเว โสคาส นติอายุนตวาพลังวันนังโสขันชาปฏิปานโด ติกายโยยาสวะโหติยะทายะทุปปาชติติภาวะตุสาปมังการังราคัน นามเดวตา สา อุทานุภาเวนะสดาโสทิปวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันุสามเดวตา สัพพ นานุภาเวนะสดาโสทิปวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันุสาปเดวตา สัพพสังฆานุภาเว นะ ชดาโส ติ ภาวันตุเต